รู้หรือไม่ตำนานแม่ย่านางมีที่มาอย่างไร ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตถกเถียงกันเป็นจำนวนมาก หลังที่ดีเจภูมิได้โพสต์ภาพซื้อรถหรูคันใหม่ โดยมีแท็กภรัณยูเข้าร่วมเฟรมด้วย ซึ่งภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ทั้งคู่เจิมรถด้วยการเอาเท้าไปเหยียบบริเวณหน้ารถ หลังจากภาพนี้กลายเป็นประเด็น เพราะหลายคนมองว่าดูไม่เหมาะสม ดูเป็นการลบหลู่แม่ย่านางตามความเชื่อ แต่หลายคนคงสงสัยว่าทำไมการเดินทางไกลแต่ละครั้ง ถึงต้องมีการไหว้แม่ย่านางเสมอ โดยตำนานแม่ย่านางนั้นแตกต่างออกไปตามวัฒนธรรม ซึ่งตำนานนี้เป็นตำนานที่เล่าขานมาตั้งแต่สมัยอดีตที่คนยังใช้เรือเป็นยานพาหนะทำให้ก่อนออกเรือจะต้องมีการไหว้แม่ย่านางก่อนเสมอ โดยตำนานเล่าว่าสมัยก่อนพระอิศวรและพระแม่อุมาได้รับคำร้องเรียนจากพวกกุ้งในลุ่มแม่น้ำว่าตนนั้นเป็นเพียงแค่สัตว์ตัวเล็กๆที่สู้สัตว์อื่นไม่ได้ พระแม่อุมาจึงบันดาลให้เจ้ากุ้งทั้งหลายมีอาวุธเป็นกีแหลมคมอยู่บนหัว และมีปลายแหลมคมอยู่ที่หาง เพื่อระวังทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กลายเป็นว่าแผนนี้กลายเป็นแผนที่จะเอาไว้ทำร้ายบรรดาเรือต่างๆที่ขับผ่านแม่น้ำ โดยพวกกุ้งจะเอาหัวที่แหลมคมเจาะเรือทำให้เรือจม จนความเดือดร้อนไปถึงหูพระแม่อุมาเทวี จนท่านมอบคำสั่งให้แม่ย่านางนำความสุขคืนสู่ลุ่มแม่น้ำ จากตำนานที่เล่าขานตรงนี้ทำให้ชาวประมงเรือสำเภาทั้งหลายกราบไหว้แม่ย่านางก่อนเสมอ เพื่อช่วยให้การออกเรือนั้นปลอดภัย เสริมสิริมงคล หากจับปลาที่ใดก็ขอให้ได้กลับมาเสมอ เหมือนเป็นแม่ที่คอยปกป้องเรือ จนในปัจจุบันแม่ย่านางก็เหมือนเทพผู้ปกปักรักษา ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทางรถยนต์และยานพาหนะต่างๆ ซึ่งพิธีกราบไหว้แม่ย่านางนั้นจะเกิดทุกวันพระขึ้น 15 ค่ำ วันสงกรานต์และวันตรุษจีน อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ยังคงถกเถียงกันเป็นจำนวนมากในสังคม ซึ่งแตกต่างออกไปตามความเชื่อของแต่ละบุคคล